อัปเดตพายุไต้ฝุ่นยางิ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดเพราะทิศทางพายุลูกนี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขยายเวลาเฝ้าระวังฝนตกหนักและลมกระโชกแรงจนถึง 10 กันยายนนี้พื้นที่ไหนของไทยต้องจับตาเป็นพิเศษอมรินทร์อัปเดตรวบรวมมาให้แล้วครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงยางิบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยคาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำอ่าวตังเกียและขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 7-8 กันยายนนี้จากนั้นจอดกำลังลงบริเวณสปป.ลาวซึ่งเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าทิศทางของพายุลูกนี้มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแต่ยังไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่มันจะช่วยดึงให้มรสุมที่พัดปกคลุมอยู่บ้านเรามีกำลังแรงขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนั่นอาจทำให้พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนมีเมฆมากและมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 8-10 กันยายนนี้ ในขณะที่มรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมประเทศไทยอยู่นอกจากนี้ช่วงนี้จนถึง 6 กันยายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรโดยขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 8 กันยายนนี้ไว้ด้วยครับ